สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่านด้วยนะครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างช่วงวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดวงชะตาของท่านในเดือนตุลาคมนี้ ด้วยดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศแปลว่าไม่คาดฝันนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันจึงนี้ดาวพระอาทิตย์ได้เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีกัน เข้ามากลุ่มลัคนาส่งผลให้ เป็นช่วงที่ท่านจะต้องรอบคอบในเรื่องของการตัดสินใจ บางท่านมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ บางท่านมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานแบบเทาๆ งานแบบลับๆ หรือบางท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานแบบผิดกฎหมายได้เลยทีเดียว บางท่านมีโอกาสได้ใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากอยู่ในความเงียบสงบในพื้นที่สัปปายะ บางท่านมีความลับบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผยได้ บางท่านมีโอกาสโยกย้ายหรือเดินทางแบบกระทันหันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงมีโอกาสพบเรื่องราวประหลาดใจ ด้วยดาวพระอาทิตย์สถิตคู่อยู่กับดาวพระพุธ เรียกว่าคู่วิชาการ การเจรจา ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อประสานงานการเซ็นสัญญา เป็นช่วงที่มีเครดิตน่าเชื่อถือนะครับ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ หมายถึงชื่อเสียง เกียรติยศ เครดิต สังคมเพื่อน บรรดาญาติ และการเดินทาง และเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ของชาวลัคนาราศีกันทั้งนี้ดาวพระอังคารได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีตุลเรือนภพการเงิน คือเรือนภพกดุมภะนะครับ ส่งผลให้ ช่วงนี้ท่านจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะครับ บางท่านมีโอกาสทรัพย์สินตกหล่นสูญหาย บางท่านมีโอกาสได้เงินจากทุกขลาภ เงินประกัน บางท่านนำเงินเก่าเก็บนำมาใช้ โปรดบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดีนะครับ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำราศีและเป็นดาวประจำเรือนภพกัมมะ หมายถึงหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกันทั้งนี้ดาวพระพุธได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีกัน ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและอุดมเกณฑ์ณราศีคือราศีที่เป็นมนุษย์นะครับ ส่งผลให้ดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดี จะส่งผลให้ท่านมีความมั่นใจ มีพลังใจ มีอิสระทางจิตใจ มีสติปัญญาที่ดีเยี่ยม มีความรู้สึกนึกคิดไปในทางที่ดี เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง อีกทั้งดาวพระพุธนอกจากจะเป็นดาวประจำราศีแล้ว ยังเป็นดาวประจำเรือนภพกัมมะ คือการงานนะครับ เมื่อดาวการงานเข้ามาคุมลัคนาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและอุดมเกณฑ์นรราศีจึงส่งผลดีในเรื่องของการงาน มีโอกาสได้รับมอบหมาย งานชิ้นสำคัญ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการโปรโมท ผลงานเข้าตากรรมการ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงาน นั่นก็เพราะดาวพระพุธนอกจากจะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้ว ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นรราศี โบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้เคยกล่าวไว้ดังนี้ครับ นรราศีมีลัคนาเนา พุธศุกร์เสาร์อีกครูอยู่พร้อมหน้า ในเรือน 1 11 7 4 3 ตามตำรา ท่านว่าเป็นเกณฑ์อันอุดม อุดมเกณฑ์หมายถึงความร่ำรวย มีกินมีใช้ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขสมหวัง ในครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ดาวจร แต่ให้คุณกับท่านมากมายเลยทีเดียวครับ ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ หมายถึงหน้าที่การงาน ความมั่นคง ญาติสนิท เพื่อนสนิท อสังหาริมทรัพย์ และเป็นดาวประจำเรือนภพปัตตนิ หมายถึงคนรักคู่ครอง เพศตรงข้าม หุ้นส่วนของชาวลัคนาราศีกันทั้งนี้ดาวพระพฤหัสบดีได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่งผลให้ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ อาจจะเป็นคนแดนไกล หรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะครับ มีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกัน แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพและปากเสียงนะครับ มีโอกาสที่จะมีปัญหาผิดใจกันได้ บางท่านมีโอกาสได้เจอแฟนเก่า คนรักเก่า หรือมีโอกาสได้หวนรำลึกเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันในอดีต ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะ หมายถึงการเงินการทอง และเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะ หมายถึงความดีงาม ความเจริญ การต่างประเทศ ผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เจ้านาย ของชาวลัคนาราศีกันทั้งนี้ดาวพระศุกร์ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีสิงห์ เรือนภพวินาศ แปลว่าไม่คาดฝันนะครับ ส่งผลให้ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินจากแดนไกล ได้เงินจากต่างจังหวัดต่างแดนต่างประเทศ มีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ได้เงินจากประกัน บางท่านมีโอกาสได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจเกี่ยวกับการลงทุนกับชาวต่างชาติ ต่างประเทศ แต่ทั้งนี้ต้องขอเตือนให้ระวังนะครับ ในช่วงนี้ห้ามรับอาสาผู้อื่น เพราะท่านมีโอกาสที่จะเดือดร้อนเองได้ ระวังทรัพย์สินบางอย่างของท่านจะตกหล่นสูญหาย ระวังผู้ใหญ่ใกล้ตัวจะให้โทษหรือเจ็บป่วย มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาครับ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ หมายถึงบริวาร ลูกหลาน ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา ของชาวลัคนาราศีกัน ทั้งนี้ดาวพระเสาร์ได้เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีกุม เรือนภพอริ ส่งผลให้ ระวังความร้อนใจจะมาจากบุตรหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะครับ บุคคลดังกล่าวจะมีโอกาสนำความร้อนใจมาสู่ท่านได้ ระวังบุตรหลานบริวารอาจจะมีอาการเจ็บป่วยบางอย่างเกิดขึ้น ทั้งนี้จะต้องระมัดระวังความสนุกสนานรื่นเริงของท่านที่มากมายจนเกินเหตุ จนทำให้เกิดปัญหาได้ บางท่านมีโอกาสมีความเดือดร้อนจากการหาความสุขใส่ตัว หรือความสุขสำราญมากจนเกินไป บางท่านอาจจะมีปัญหากับวัยรุ่น ด้วยดาวพระราหูจากเรือนภพอริได้เคลื่อนโคจรไปอยู่ในราศีมีนเล็งมายังลัคนา ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันบางท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าเราสามคน การที่ท่านจะคบหากับใครหรืออะไรขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ มิฉะนั้นมีโอกาสร้อนใจได้ ส่วนบางท่านมีโอกาสพบเจอคู่กรณี โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ผู้พยากรณ์ขอแนะนำให้ท่านสร้างบุญสร้างกุศลในส่วนที่ท่านทำได้นะครับ เช่น ถือศีล สวดมนต์ ไหว้พระ บวชเนกขัมมะ ปล่อยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า โค กระบือ ปลาหน้าเขียง ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง วัดวาอารามต่างๆ หรือมูลนิธิต่างๆ บริจาคทาน ลงศพไร้ญาติ เครื่องมือแพทย์ หมั่นทำบ่อยๆนะครับ และอุทิศบุญกุศลแบบเฉพาะเจาะจงในเรื่องที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ เช่นในเรื่องของปัญหาชีวิต หรือปัญหาเรื่องของการเงิน เหตุร้ายจะได้กลายเป็นดี หนักจะได้กลายเป็นเบานะครับ สิ่งสำคัญจะต้องมีความซื่อสัตย์กับคนรักนะครับ ไม่อยากทุกข์ใจ ก็อย่าสร้างเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดทุกข์นะครับ